รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมวยไทย Exercise รายการที่จะพาทุกท่านมาดูแลสุขภาพร่างกายไปกับดิฉัน มายกัญญาการกุลโคจรค่ะ ในช่วงสืบสานตำนานมวยไทยในวันนี้นะคะ มายจะพาทุกท่านมาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ด้วยท่าลูกไม้มวยไทยกันในท่า เอราวัณเสยงา บาทาลูบพัก และขุนยักษ์พานางไปกับครูจ๊อบกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ ลูกไม้มวยไทยนะครับ ซึ่งเป็น ไม้มวยไทยที่แตกแขนงมาจากแม่ไม้มวยไทยนะครับ ซึ่งจะมีท่าสลับซับซ้อน ขึ้นมาเรื่อยนิดนึงนะครับ ซึ่งจะเป็นท่า เอราวัณเสยงา บาทาลูบพัก แล้วก็ขุนยักษ์พานางนะครับ ซึ่ง ท่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับ มารับชมได้เลยครับ ตรง ไหว้ เตรียม ปั้นหมัด สะกดทับ รับศึก สู้ เอราวัณเสยงา หนึ่ง เอราวัณเสยงา เอราวัณเสยงา ท่าต่อไปนะครับ บาทาลูบพัก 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 ขุนยักษ์พานาง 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 นะครับเป็นลักษณะของท่าลูกไม้มวยไทยนะครับเอราวัณเสยงาบาทาลูบพักขุนยักษ์พานางนะครับซึ่งท่าเอราวัณเสยงานะครับจะเป็นท่าที่ เมื่อคู่ต่อสู้ต่อยมา เราก็เสยขึ้นนะครับ สวนออกไปทันทีนะครับเอราวัณเสยงา บาทาลูบพักนะครับ เป็นท่าที่ เรา ถีบด้านบนนะครับ คู่ต่อสู้ จะต่อยปุ๊บเราก็ ใช้ ฝ่าเท้ากระแทกไปที่ใบหน้านะครับเลยเรียกว่าท่าบาทาลูบพักนะครับ แล้วก็ขุนยักษ์พานางนะครับเป็นท่า อุ้ม ที่มาของท่าขุนยักษ์พานางก็คือเป็นท่าที่ ทศกัณฐ์อุ้มนางสีดา หนีนะครับเลยเป็นที่มาของท่าขุนยักษ์พานางนะครับ เดี๋ยวมารับชมนะครับว่าการใช้ท่าลูกไม้มวยไทย3ท่านี้จะใช้ยังไงนะครับมารับชมได้เลยครับ เอราวัณเสยงา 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 ท่าต่อไปนะครับบาทาลูบพัก บาทาลูบพัก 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 ต่อไปขุนยักษ์พานาง ขุนยักษ์พานาง ขุนยักษ์พานาง เดี๋ยวเรามารับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้า ลูกไม้มวยไทย3ท่านี้ มีลักษณะยังไงนะครับก่อนที่เราจะนำไปใช้ในการออกกำลังกายป้องกันตัวหรือ ใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้ในเพื่อการแสดงนะครับท่าเหล่านี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับเดี๋ยวมารับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรง ไหว้ เตรียม ปั้นหมัด สะกดทับ รับศึก สู้ เอราวัณเสยงา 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 บาทาลูบพัก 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 ขุนยักษ์พานาง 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 อันนี้นะครับเป็นท่าร่ายรำของ ลูกไม้มวยไทยนะครับ มีลักษณะยังไงนะครับมีเอราวัณเสยงาบาทาลูบพักแล้วก็ขุนยักษ์พานางซึ่ง เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในการออกกำลังกายเช่นท่าเอราวัณเสยงานะครับพอเราเสยหมัดขึ้น นะครับ กล้ามเนื้อส่วนหัวไหล่เราก็จะเริ่มทำงานนะครับ ปึ๊บผสมผสานกับการเคลื่อนที่ไป ปึ๊บ เราก็จะได้ออกกำลังกายส่วนด้านขาด้วยนะครับ แล้วก็สืบหลังกลับมา บาทาลูบพักเราก็ใช้แรง จากด้านล่างนะครับส่งน้ำหนักตัวขึ้นไปเวียงลง เวียงลงนะครับก็เป็นการออกกำลังกายด้าน ช่วงล่างนะครับคือช่วงขา ปึ๊บ ปึ๊บ ขุนยักษ์พานางนะครับเป็นลักษณะการออกกำลังกายไปทั้งลำตัวนะครับช่วงลำตัวก็จะเริ่มทำงาน1 2นะครับ1 2นะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันทั้งการออกกำลังกาย ป้องกันตัวหรือศิลปะการแสดงนะครับซึ่งไม้มวยกลมวยเกล็ดมวย ลูกไม้แม่ไม้ต่างๆนะครับเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับเทปนี้ขอบคุณครับ
ค่ะและในช่วงออกกำลังกายสไตล์มวยไทยในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ท่าลูกไม้มวยไทย ในท่าเอราวัณเสยงา บาทาลูบพัก และขุนยักษ์พานางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะนำทั้ง 3 ท่ามาออกกำลังกายและเอ็กซ์ไซส์ไปพร้อมๆกับครูตาลเลยค่ะ
ท่าแรกนะคะ เอียงขวาก่อนนะคะ 5 6 7 8 2 3 4 6 7 8เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8ก้ม หน้า นะ คะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปยักไหล่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำสองข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปหมุนไหล่ไปข้างหลังค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 ข้างหน้า 2 3 4 5 6 7 8 ดัดแขนค่ะ
Back to the sound of the
เปลี่ยนข้างค่ะ
Back to the
ต่อไปดันศอกมาหลังนะคะ
Back to the
เปลี่ยนข้างค่ะ เตรียมตัวเปลี่ยนข้างนะคะ 5 6 7 8
To the sound of the bass.
เอามือแตะหลังกันค่ะ เปลี่ยนข้าง
To the sound of the
เตรียมตัวกำมือนะคะ
To the sound of the
1 2 3 4 เร็วนะคะ ต่อไปศอกหลังนะ 5 6 7 8
Back to the sound of the
สะบัดมือ ต่อไปนะคะจะเป็นท่ากอดเข่า ทั้งหมด3แบบนะคะ เตรียมตัว 5 6 7 8
Back to the
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ
Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the.
ต่อไปย่อตัวลงนะคะ
Back to the. Back to the sound of the.
บิดตัว เปลี่ยนข้างค่ะ ลง
Back to the sound of the. Back to the.
เปลี่ยนข้างค่ะ
Back to the.
บิดตัวนะคะ
Back, back, back to the sound of the bass.
ค่อยยืนขึ้นค่ะ 5 6 7 8 1 5 6 7 8 2 เสยนะคะ
Back to the sound of the. Back to the.
2 3
Back to the sound of the.
เปลี่ยน 1 2 3เร็วนะคะ 2 3 5 6 7 8 2เดินหน้านะคะ
Back to the sound of the
2ทำทั้งหมด8ครั้งนะคะ 4 5 6จดเท้า
Back to the
รับจังหวะสักครู่นะคะ ไปเปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายนะ5 6 7ไป
Back to the sound of the bass.
4 5 6 7จดเท้า
Back to the sound of the
2 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 16 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วถ้ารวมนะ
Back to the sound of the Back to the
6จดเท้า รอนะคะ จังหวะเร็วนะ
Back to the
2 ลูบเท้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ พานาง อีกครั้งหนึ่ง จดเท้า 2เสยงา
Back, back, back to the sound of the bass.
2ลูกพัก ครั้งหนึ่งค่ะ
Back to the sound of the
5 6 7 2
Back to the
เยี่ยม
Back to the sound of the
2 เดินหน้านะคะ จดเท้า อีกเซตหนึ่งนะ 2 5 6 7 8ลูบ
Back to the sound of the
1จดเท้า 2 4 ครั้งนะคะ 4 ต่อไปจะเป็นการคูลดาวน์นะ
Back to the
หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก 8 ครั้งนะคะ
Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Back to the
ประสานมือก้มตัวลง
Back to the sound of the
เอียงขวา ซ้าย กลับมาบิดตัวไปทางขวาค่ะ
Back to the sound of the Back to the
ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Back to the
พับเข่าแล้วย่อตัวลงค่ะ
Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the
ค่อยๆนั่งลง
Back to the Back to the sound of the
บิดตัว เปลี่ยนข้างค่ะ บิดตัว นั่งลงค่ะ
Back to the sound of the
เปลี่ยนข้างค่ะ
Back to the
หันหน้า
Back to the
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาออกกำลังกายกันในท่าลูกไม้มวยไทยนะคะ ในชื่อท่าว่าเอราวัณเสยงา บาทาลูกพัก และขุนยักษ์พานางนะคะ ซึ่งเป็นท่าที่ได้ออกกำลังกายทั้งช่วงหัวไหล่ลำตัว แล้วก็ช่วงท่อนขาทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะสำหรับใครที่ทำตามกันไม่ทันนะคะ สามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการมวยไทย Exercise ทางช่อง ETV สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ